สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับบ่าวหยองผู้เก่าผู้เดิมครับผม มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ เป็นเมนูต้มแซ่บน่องไก่ครับผม ขั้นตอนแรกเฮามาเตรียมเครื่องไว้ใส่แกงกันเลยครับพี่น้อง เครื่องแกงก็ตามฮั้วตามสวนเฮาเลยครับ ข่า หัวสิงไค ใบมะกรูด เอามาหั่นเอามาทุบนะครับพี่น้อง เพราะทุกอย่างเป็นสมุนไพร อีกอย่างก็คือซ่อยตัดคาวได้นำครับพี่น้อง หลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาลงหม้อได้เลยครับพี่น้อง เอาทุกอย่างลงหม้อได้เลยครับผม ตามด้วยพริกครับพี่น้อง พริกที่เฮาตำไว้ คันพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเลยครับ ผมสิมักรสจัดๆแหน่จักหน่อย มันจั่งจวดจ๊าดดีครับ มะขามเปียกครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากที่น้ำเดือดได้ที่แล้วครับพี่น้อง ใส่ไก่ที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้พี่น้องบ่ต้องคนนะครับ ปล่อยไว้เลยครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อเลยครับ รอให้ไก่สุก ในช่วงระหว่างที่รอให้ไก่สุก เฮามาเตรียมหอมเลยครับพี่น้อง หอมเฮาก็สิใส่เป็นผักชีกับต้นหอมสดครับพี่น้อง หั่นพอประมาณนะครับ หั่นประมาณนี้ครับพี่น้อง ตามด้วยมะเขือเทศครับพี่น้อง มะเขือเทศนี่พี่น้องสิใส่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ ผมสิใส่ทีหลังนะครับพี่น้อง เพราะใส่บ่โดนมันก็เปื่อยมะขามเทศ ไก่เฮาคือสิสุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง โอ้โห หม้อฟดบวบๆๆเลยครับพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ ตามด้วยเครื่องปรุงครับพี่น้อง เครื่องปรุงรส ใส่ลงไปเลย เพิ่มความนัว เพิ่มความอร่อย ตามด้วยที่เด็ดของเฮาครับพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม นัวสุดๆครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆครับ พี่น้องสิเฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ หรือสิเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาซดน้ำฮ้อนๆนำกัน ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับ คันพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ